สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องไอ้เฟิร์น Channel อีกแล้วนะคะวันนี้เราได้ ตำกุ้งสดนะคะ รสชาติจัดจ้านนะคะ สีสัน เป็นตะเผ็ด สถานลำไส้เลยนะคะทุกคน นี่ นะคะ ผักของเราก็ไม่มีอะไรมากมายแตงแครอทแล้วก็มีกับกินกับแคบหมูเนาะ ฝนตก ทั้งวันมากิน ตำกุ้งสดด้วยกันนะคะ ชิมก่อนนะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ ตำ สดๆเด็ดใหม่ๆสดๆ สตอด้วยนะ โรยสตอ มุมเดิม ที่เดิมนะคะทุกคน ก็จะมาขอบคุณ ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่ให้กำลังใจกันเนาะ เข้ามาคอมเมนต์ ทักทายกันนะคะขอบคุณมากๆเลย ก็จะมีจำพวกหนึ่งเนาะ อยากรู้การเคลื่อนไหวของเราเนาะ เข้ามาดูเข้ามากดติดตาม แล้วก็กดออกเข้ามาเข้าใจเหมือนกันว่าจะเข้ามาดูทำไมถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนาะเลื่อนผ่านไปเลยนะ เราเป็นช่องน้อยๆนะคะ เพิ่งสร้างช่องมา ไม่ได้ ช่องที่มีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน เราอยู่แค่หลักร้อยนะถ้าจะ มีคำแนะนำอะไรก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะจะด่าก็ได้นะคะ ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ แต่ก็จะมีพี่พี่เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันอยู่เป็นประจำเนาะ ก็ขอบคุณจากใจเลย ให้ใจเพื่อนๆก็ให้ใจกลับนะคะ ตำ เมื่อวานก็ตำ วันนี้ก็ตำ แล้ว จริง อร่อยจริง มาเด้อจ้า พูดเหมือนน้อยใจเนาะ <laughs> พูดเหมือนน้อยใจเลยอะ กรอบมากเลยค่ะ สดใหม่ทุกวันแคบหมู
หนาว
ฝนตก
ตกทั้งวันทั้งคืน
ที่ไหนฝนตกบ้างเนาะ เดี๋ยวน้อย หืม ข้างในฝนตก หมดแตกเลย เผ็ด ซดน้ำ อืม อย่าไปซดแรงนะคะทุกคน เดี๋ยวสำลัก <laughs> อร่อย <laughs> สำลักน้ำ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดติดตามได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน <laughs> สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมตลอดอยู่แล้ว แล้วให้กำลังใจกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ